ได้ปลาตึกแหมาใหม่ๆ ปลาคอตัวบักงาม
ป๊าดพ่อครับ
เพิ่นว่ากิโลสองขีด
เช็ค คิว ซี ครับ
โอ้พอดีอยู่แล้วลูก
แซ่บ
ในการโอ้ยปลาคอแม่ไข่ยังคักเลยพี่น้องเฮาอยู่ไปแล้ว
สดร้อนๆคือสิแซ่บเนาะจ้ะ ผักอีตู่ใส่ลงไปเยอะๆเพราะเราปลูกกินเอง
ห่วยไปหามืดมือจักอะไรจักมีได้บ้านเฮาโคกแถวหน้าคอยแถวหน้าหนองเกิมเดี๋ยวนี้มันสูญพันธุ์มันก็จะไปสิเลยเบิด
อ
พอืดีมีบ่
ม โอ้ยตอนไข่ไหมครับ เนี่ยครับ
ห่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมะลิสวัสดีค่ะลูก มะลิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ง่วงหาเสียงหมอลำเด้อเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อ่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้ำลายเหยื่อย เอาจึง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 จึงจึงจึง
ดึง ดึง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  ดึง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 
เอาอีกแล้ว
สาวมะลิน้อย อันนี้กับพี่อ๋อม
สวัสดีพี่อ๋อมสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีคร
นี
เดี๋ยวมารอ่อะไรครับ
ับ รอไลน์บอก รอกินทุเรียน
มาเลี้ยงน้องเบิดมือ มามาไม่เอาให้มา
มา หืม คนอ่ะคนอ่ะน้องก็อยากเปิดน้ำ
เดี๋ยวไอ้ต่ำกลับมาจากบันดุงหน่อยค่ะ
แน่แน่จะไปถีบพี่โอ้ย
พาแม่ตู่ไปเปิดแผล
เบิ่งซ้าย
ได้ผลเลยลูก
ซ้าย
โอ้ยหอมเหมือนกลิ่นทุเรียนเลยนะพี่อ๋อม
สวัสดีครับพี่น้อง
จะทำพี่ลูกจะทำ
น้องมะลิ
โอ้น้องอ๋อมทามาทุเรียนบ่
เอาเอาอ๋อมน้องเขาเป็นแนวนี่อ๋อม
เออ
นะ
อ๋อมต้อง
ตาย
อ๋อมต้องขอบคุณนั่น คุณแม่นิโคเด้อละ
ขอบคุณครับเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับอืม
อ่าคุณเพื่อนนะโอ้ แต่งเดียวเลยเฮามื้อนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ให้พี่อ๋อมค่าเลี้ยงน้องวันนี้นะ
ของคุณนิโคเลยเนาะครับเพิ่นส่งมาอยู่ให้กินสุดยอดเลย
แม่นอ่ะพอเปิดอันนี้ อันนี้เป็นอหย่างนี้จ้ะ มาห้อยกับหนวดมึกค่ะ <laughs> ฝ่ายตำซื้อเขา <laughs> ก็หลายอย่างหลายแนวเถอะจำ
แช่ไว้สักก่อนลูก อันนี้แช่ไว้สักโอ
เสียไว้ในถัง
้
โอ้มันเป็นซองคุณ
นี่ค่ะ อันนี้บักข้าวบันเพลว
เขาเรียกว่าเป็น ทุเรียนเกรดส่งออกเลยเลยครับพ่อครับ
ส่งอันออกประเทศนอกบ่ลูก
ปิดฝามันได้เลย
เขตส่งมานอก
รถไปแบ่งให้น้องกินด้วยได้เลยเด้อแต่มันน้องกินไหม
เอ๊
น้องไม่ชอบทุเรียน
บาด
น้องอะนะ
ไม่กิน
เป็นอย่างงามก็ดอกพี่น้อง
น้องบ่มักทุเรียนไปใส่
อืด ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณนิโคครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะลูกอมทุเรียนน้องยังกินเลย
ได้ทุเรียนหวานๆหอมๆมาให้อยู่ให้กิน
อ่า
งามเด้ ทั้งงามทั้งหอม
คนน่ะคนน่ะ พ้นน่ะก็ได้พ้นน่ะ
มะลิกินบ่ละกินน้ำตาน้อยบ่
พ้นน่ะ
เออ ลาเลยกินน้ำบ่กินน้ำตาน้อยบ่
ไหน
เดี๋ยวเริ่มไม่ใส่ปั่นให้น้องออมกัน
แล้วแม่แบ่งให้เด้อ
อ่า
การเลี้ยงน้องวันนี้ครับ
ค่าเลี้ยงน้อง
โอ้ยเอาน้องมัดมือเลยว่ะมื้อนี้แน่นอน
หนูกินหนูกินคนเดียว
นี่เด้รอนรอนนี้ครับเพิ่นก็ได้
หนูจะเอาไหน
เอาใส่ถุง
โอ้ใส่มะพร้าวพร้อมก็ดีเลยว่ะ
เอาหนูต้องไปแบ่งน้องกินด้วยลูกมะพร้าวน่ะน้องเผื่อน้องกิน อ่ะทีนี้ไหนล่ะถือเอาโทรศัพท์
ยาดมจะหอมหลาย
หอมบ่
ไปแอบกินคนเดียวได้ป่ะ
เอ๊ะถือขิ้งมันอย่างเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ
นี่ พี่ออมมักทุเรียนครับผม เป็นเด็กหน่อยที่กินข้าวกับของหวานครับผม <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนลูกอ่ะ
ดม
ดม
อ่ะให้ลองดมดูหนูจะชอบไหม งง <laughs>
หนูบ่ชอบเด้นี่เพราะว่าหนูบ่ดิ้นดุกๆ
มาซิมมันกันนะลูก หอม หอมจะแซ่บก็เนาะ
อ้าวพอน้อยสิกินใส่อั่นข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ก่อนเราไปไปโคปลาเอามันจะคำก่อน
ฮะ
นี่ท่านเอาหลายเด้อลูก
อันนี้ยี่ห้อหมอนทองนะครับใช่ครับ
จักเหรอ
อืม
ซีแมนจ้ะ
มาแล้วครับพี่น้องกินมาทุเรียน ช่วงมันแข็งกับยอมกินจังไงนะครับพี่น้อง
บ่แพงดอกสาวกิน
ไม่แพงอยู่ได้โลนึงมีมันน้อยบาทได้
จะสิกินขอบมัน เป็นไดของ
อืม
มันนุ่มเลยเนื้อมันจะนุ่ม
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ จะคำก่อน
เพราะว่าถ้าถ้ากินกับแกงปลาปิดไว้ที่เขานะ
อืมแซ่บกว่าเนาะ
โอ้ยหนูก็ได้หนูก็
อ่ะใส่ใส่
อืม
คำหนึ่ง
ใช่มากินมองไปลายๆแข็งๆมัน
คำใหญ่ๆเลยครับใส่
นายหน่อยปิลิต
<gasps> เมื่อคืนฝันว่าได้กินทุเรียน
หนูเด้ค่ะหนูเด้
<laughs>
หนูเด้
อื
หนูเด้
ม จำนุ่ม
โอ้แซ่บแทบยังมีอยู่
น้ำยาค่ะ
อืม
เป็นไง
เนื้อมันสิ
นุ่มอีหลีแซ่บ
มันนุ่ม
เนื้อมันสิแบบละเอียดแบบมันสิจั่งใดล่ะมันสิเป็น
มันเนียนมันเนียน
ครับครับ
อืม
อืม
มันเป็นหนุ่มๆนะจ๊ะนะ
<laughs> อิ่มก่อนแกงปลาเลยครับพ่อ
แซ่บพี่น้อง
บ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อสวดกินจะคำหนึ่ง
มาเด้อครับ
<laughs> ป๊า
วาง วางแรงไปตลาดบ้านกุดวาครับพี่น้อง
อ๋อ
พอดีเพิ่นนั่นได้ปลาตึกแหมาใหม่ๆ ปลาคอตัวบักงาม
<laughs> ป๊าดพ่อครับ
เพิ่นว่ากิโลสองขีดร้อยหนึ่งนะพี่น้องโอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ขายเฮอก็ได้ตัวบักงาม
ป๊าดโถ ร้อยหนึ่งนี่แบบ
อย่างงามเลยเด้ครับพี่น้อง
ปิดไว้จ้ะ
เพิ่นตึกแหมันละจะเหงาจังหน่อยเพราะว่ามันคุมเอาเด้อแหเด้
อ๋อ
สั้นมันก็ละเอาไม่อยู่ <laughs> กลุ่มย่องเดียวอยู่ขี้ตมจังหน่อยแล้วประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเอ็ดโคกัน
ครับ
ตอนนี้มันจะยืน
น้องครับ ใส่หนึ่งเขาอยู่พุ่นบ่ครับ
เต้นใจเสียงสั่นโอ้ลูกอะไร
เต้นใส่เสียงแม่ คอสั่ง
เสียงผลเหลือล่ะ
ใจเย็นมะลิใจเย็น
เสียงผลเหลือลูก บอกว่าอย่าตีแห้ง
แกงหน่อไม้ส้มง่ายๆจ้ะตะไคร้ลงไป ตำบักพริกใส่
พริกสดตัวนี้ครับใส่
บ่สดปานใดล่ะ เหี่ยว โอ้
โอ้บักพริก
เผ็ดแต่เนาะ
เนาะ
ปลาตัวใหญ่
เนาะอ้าวเทศ
เ
เนี่ย
เติมสต๊อกเลยค่ะ
ปลาแดก พ่อน้อยซอยเดิม
น้องมะลิ
เออ
มันเป็นแนวเลอลูก ลาเป็นแนวเลอ
ปลาแดกยังจะใส่หลายแม่นบ่ครับใส่
ก็ใส่ตามปกติละจ้ะ
หลายเด้ สองสองเครื่องก็
ใส่นี่แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกเด้อใส่นะ คันผู้ใดบ่ใส่ก็ใส่เกลือแทนจ้ะ
อีก
จ้า
เราบ่ได้ใส่เกลือน่ะ
เป็นโค้ดใช่ปะ
เออนั่นแล้ว
นี่ครับ มารีเป็นโคชชิ่งครับผมมารี
มาลีค่ะ มีแววอยากจะเฮ็ดกับข้าวด้วยนี่จ้ะเต้นใส่โคกใส่สาก
อ่าครับผมขาดว่าได้ครับ ของ
นี่ช้องแบบแม่
แม่นเออว้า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 
<laughs> แป้งนัวครับแป้งนัว
เกลือค่ะ
ยาวเกลือยาวหลายๆ
เค็มดีใช่
อี
อันนี้
เบิ่งตัวฟ้าด้วยนะ
ล้างดีๆเด้อ อันน้องชมนะ
แล้วก็ อย่าลวงน้ำไม่ใช่ พ่อไปอาบน้ำอยู่ตอนนี้พ่อบ่ได้มากำกับ
ใส่
รู้สึกว่าเป็นอิสระ
ใส่สดอย่างเดียวใส่ ขอแต่ให้ได้สด
เติมน้ำก่อนครับผม นี่
บ่ บ่ได้ขัวเลยจ้ะ
นี่ครับ ขั้นตอนนี้สำคัญครับผม
สำคัญนี่
พอหน่อยว่าขันลวงน้ำปรุงจะได้กับว่าขึ้นได้ครับ
เราก็แซ่บน้องชายสุดหล่อล่ะจ้ะ
อืม
ปลาตัวใหญ่เด้
อย่าลวงน้ำครับผมอย่าลวงน้ำอย่าลวงน้ำ เค้ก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 บาร์ โอเคแล้วนะครับ
ล่างเหรอลูก
อันนี้ล้างแล้ว
แม่น
โอ้น้องใบสมมีสองสำนักตัวนี้ครับ
เพราะว่าแม่ใส่กระป่นเหมือนนั้น
ยกดื่ม
อ๋อพ่อว่าอยู่ครับว่าสิใส่หมด แต่ว่าว่ามันสิหลายโพดก็เลยบ่ได้ก็เลยเหลือไว้นี่แม่นบ่ครับ
แม่เลยค่ะ
อ๋อ
แม่เหลือไว้ต่อได้บ่ในนี่ก็หลายแล้ว
เออเออเอาซ้ำนั่นก็ได้
บ่เดะปลาตัวใหญ่พ่อคันส่ำนี้พ่อว่ากินหมดครับ
บ่มันสิกบปลา
พ่อเลามักหน่อไม้ส้มเดะครับทราย
มันหลายเดะนี่ตำมันบ่ทันได้ยู่ออก
โอ้ยพ่อซดสองสามคำก็หมดแล้วครับ
<laughs> เป็นหยังฉันคือบ่มีอิสระในการทำกับข้าวเลย
ร้อน
เชื่อโลดนะ
ก็จั่งซั้นล่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปครับ
พ่อน้อยเลาบ่มักผ่าหัวปลาเด้อจ้าพี่น้องบ่ต้องตกใจ ใส่แล้วไม่ต้องคนนะคะ
เป็นหยังครับทราย
มันจะคาวค่ะ
<laughs> ทรายสิปิดฝาหม้อบ่นี่ครับ
พี่ด้วยจ้ะ หาก่อน
อ๋อฝาหม้อมาปิดเนาะครับเนาะ ยังอบอวยอบอบอวนครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ปลาหมอหลายๆก็เลือกบ่ถือโอ้
<laughs>
คือใหญ่เถอะล่ะ อ่ะพ่อได้ว่าปิด
โอ้ยโอ้ยอิหยังเอา เช็คเช็ค คิว ซี ครับ
โอ้พอดีอยู่แล้วลูก
แซ่
ในการโอ้ยปลาคอแม่ไข่ยังคักเลยพี่น้องเอ้ย
เออพ่อเปิดไปเลยก็สิใส่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มเสือไว้เลยลูก
ปลามันสุกใกล้สิเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะจ้ะ
โอ้เฮาเลี้ยงไว้ละบาด
นี่เมนูคิดอยากเด้อเนี่ยตำใส่พ่อกับแม่ไปซื้อปลาบ้านกุดหว้าพุ่นน่ะ
อีหลีบ่ครับ
ไปกับได้จบเจอเราก็ไปตึกแหพึ่งมาลูกเอ้ย
จ้ะ ใส่หวาน สดร้อนๆคือสิแซ่บเนาะใส่ว่า
ตึก
เราก็กำลังแบ่งเอ็ดถุงละ
ครับ
เพราะว่า
ถุงน้อยเราก็ตัวน้อยเราก็เจ็ดสิบห้าแปดสิบ แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้องเราก็เลยร้อยหนึ่งเราว่าตัวนี้ โอ้ โลสองขีดปกติคันหน้าหนาวมันก็ตกไปประมาณร้อยสามร้อยสี่ ช่วงนั้นมันโลละร้อยสาม ร้อยสามร้อยห้าคนในบางช่วงก็ได้ ช่วงเขาเกี่ยวเขานั่นแพงอยู่เด้อครับพี่น้องช่วงนี้ปลาถือลงจังหน่อยโอ้ได้การ
เนี่ย
เสือหน่อไม้ส้มลงไปแล้วหอมหอมเลยพี่น้องเลย สดน้ำมันฮ้อนอย่างละคักสันเอาปิดไว้ซะก่อนเดี๋ยวเราไปโลกดอกกระเจียวกันครับบัดนี้ มองกับพดพอดีเลย อันนี้ก็ได้มาจากตลาดกุดว่าคือเดียวเด้อครับพี่น้องสามสิบบาทได้บักหลายนี่ก็ได้เต็ม
สามสิบ
สามสิบลูกเอ้ย ห่วยไปหามืดมือจังไรได้จังมีได้บ้านเฮาเพราะมันมันมีได้โคกได้ป่าคือเพิ่น
อยากได้ต้องติดต่อไอ้ตองแหล่งครับผม
แต่ก่อนแต่ก่อนนั้นได้อยู่อันโคกแถวหน้าคอยแถวหน้าหนองเกิมเดี๋ยวนี้มันสูญพันธุ์มันแล้วจะไปสิเลยเบิด
ไอ้มาดามกบนี่แบบโอ้โห
แมนอยู่เรา อยู่กับอันนั้นเนาะลูกอยู่รอบ
เป็นหมองเลย
แมน มีเป็นแต่อึดอยู่อึดกินซะดอกยามมัน เฮ็ดกะโอ้คัก เฮ็ดเพาะจักว่าเพิ่นได้และไอ้ตองแรงเพิ่น มี
ป๊าดหอมอีหลีเนาะ
เพิ่งหลวงพ่อโคตรเลย
ดอกกระเจียวนี่มันเป็นยาหยังบ่ครับทรายมันคือหอมคือจั่งแบบฮากฮากยาฮากหยัง
ยาเย็นยาเย็น
<laughs>
มันมีฤทธิ์เป็นยาอยู่เด้
สมุนไพรตัวนึงเลยแล้วลูก อยากกินข้าวแซ่บ <laughs> เอาง่ายๆก็ได้กินกับป่นกับแจ่วก็แล้ว แจ่วปลาแดะตอนดีๆนะโอ้จำมึบในการเราเด้
มันจะมีความหอมแบบแบบแบบออกร้อนจักหน่อยนะครับเป็นหอม
แต่ก็ต้มให้มันสุกก่อนครับพี่น้อง ดิบก็กินได้เด้มีมีมีเปลี่ยนเพิ่นเนี่ยมีเบอร์พ่อเคยกิน
อ๋อ
แซ่บเด้
เนี่ย มันก็มีความหอมความแซ่บคือเก่ากินกับป่นกับแจ่วในการอันนี้เคยจะสุกแล้วล่ะต้มก็ต้องเอาให้สุกสิ สุกแล้วล่ะครับพี่น้องนะ ดอกกระเจียวงามงามเลยหนุ่มๆนะยังเป็นจีอยู่นะ ปิดแก๊สก่อนบัด
เห็นดอกกระเจียวแล้วคิดฮอดนั่นเนาะครับเนาะ
จะทอดแล้วลูก
ทุ่งดอกกระเจียวไหมครับ
โอ้
โอ้ยอย่าเว้าหาตัวอีแม่เราแค้นใจ
ชัยภูมิ โอ้ พ่อไปสองเธอแล้ว
พ่อบ่ทันได้พาแม่ไปจักเที่ยแม่นบ่ครับ
เออมันเรามีกล้าไปน้ำไปมันต้องได้นอนคืนเด้มันก็เดินทางไกลเนาะจากบ้านเฮาไปมันก็เจ็บไปสามร้อยโลแล้วมั้งสามร้อยกว่าโล แต่นี่ชัยภูมิก็สองร้อยกว่าละ มากินแกงปลาได้ยอดวันนี้
จะกินข้าวเย็นแล้วนะคะ
ถ้าเรื่องปลาอย่าคุยกับผมเลย
โอ้ย
ได้ไหม
หอมห่วยๆครับผม
ตอนที่สำคัญจ้ะ ผักอีตู่ใส่ลงไปเยอะๆเพราะเราปลูกกินเอง อันบางคนก็อาจจะใส่ไอ้อิหยังใบมะกรูดอิหยังจั่งซี้เด้อจ้ะแต่ว่าแม่ทรายสิใส่แค่ผักอีตู่
เออมันมีผลนะทรายแต่ว่า
ตามความชอบอะค่ะบางคนเพิ่นก็มัก
แต่ว่ามันมัน มันได้รสชาติที่มันบาด บาดของ หน่อไม้ส้มดีไหมแต่ว่าแต่ว่าก็บ่แม่นแบบ
ได้ค่ะเชิญค่ะยั่วๆเลยค่ะ
อธิบาย
เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้กินแกงปลาค่อใหญ่ค่ะติดไข่นิดหน่อย ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆซดน้ำโกโก้ส่วงคอวาบวาบ แกง
มีเป็ดตะล้นบ่ลูก
แต่คิดว่าพอดีครับพ่อครับเหมาะกวบครับผม
บ่ มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนี่มากิน
อ๋อเฮาฮอดบ่ได้ซิม
เฮ้อบ่ห่วย
อยากเค็มๆก็กินไป
จากเด้อซะนะโอ้โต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  จัดน้ำฟงเสือผู้เจ้า
อ
พอืดีดีวะ
ม แม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นแม่นลูกแม่น
นี่โอ้ยตอนไข่ไหมครับเนี่ยครับ
บ่แซ่บดอกตำแหม
เกือบล้นเนาะ
อืม
หัวปลาลงแล้วบ่ ป๊าดโถ
อาใช่ๆ
เปิดหาเอาได้ลูกไป
เผยเผยโชว์ตอนไข่นะครับ
ได้สิกิน
ตักน้ำหมดจะถ้วยน้อยนึงไหนลูกเอาถ้วยน้อยน้อยสิ
มันก็พอดีเด้อพ่อ
เพราะยามันล้นย้อยทางนั้นสิเนาะ
นี่มี
มื้อนี้เรากินข้าวตอนเว็นเนาะครับพ่อครับ
แม่นประมาณห้าโมงเกือบหกโมงแล้วละค่ะมีเย็นก็ได้ลูกถือว่า
เฮ็ดไอ เอฟ ติครับพ่อครับ
ถือว่าจะค่ำแล้วล่ะ มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวแรงเด้อนี่ แกงปลาคอใหญ่เสื้อหน่อไม้ส้มฮ้อนๆโอ้ย มันใส่ไงมันละได้
นั่น
เรามีได้สี่สักก่อนพ่อลูกเอาเฮาเธอเดียวไม่ได้ดอกนี่
ของแซ่บต้องกินหลายๆคำบ่ดีครับ
ผงคำเข้าไว้ก่อน โอ้ฮ้อนด้วย
อืม พอบีพอเอาออกแล้วบ่ครับ
โทษโทษโทษฮ้อนฮ้อนฮ้อนพอออกแล้วยันใส่ขมก็เลยพอกันแล้ว
อ๋อ นี่ครับโอ้ย
ซิมเบิ่งก่อนนะพ่อโอ้ยแกงบ่ได้ซิมนะ
ต้องใส่อ่อนมันนี่ละก่อน แกงเส้นหน่อไม้ส้มมีค่อยจางแล้วลูกแล้วลงโตพอดี
จักแล้วย้านมันเค็มนั่นแหล้ว
แต่ก่อนน่ะบ่เคยเป็นคนมักกินแบบนี้หรอกครับผมแต่ว่าเห็นพ่อน้อยกินเป็นตาแซ่บครับผม
มีเข้มนะ
แล้วมันก็แซ่บอีหลีครับ
โอ้สุดยอดก็อยู่ใส่มันแล้วพี่น้อง
พอดีๆเด้อ
พอเป่าดีๆก่อนนะครับเหมือนมันสิร้อน นี่ครับ
นะได้ดอกบานนี้
อืม
พอดีใส่
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำแจ่วบอง
ไข่อยู่ซั่นพ่อ
กระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทครับผม <laughs> นี่ครับผม
ดอกกระเจียวพ่อ
ดอกกระเจียวบ่ครับพ่อครับ
เสิร์นแซ่บ
โอ้ย
ดอกกระเจียวแรกของปีค่ะ
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ ลงโต
ใส่นั่นแต่ว่าได้วะ
เอาใส่ซิมให้หมู่เบิ่งก่อนว่ามันแหงบ่
นี่ออมไปอีก
ป๊าด
มันคือใหญ่แท้ล่ะ
เอาเลยเอาเลยใส่นั่นละนั่นละ
อุ้ยผู้อื่นสิบ่ได้กินเดะ
โอ้ยหลายท่อนด้วย
มันมีแหละไม่มีหลายหม่องอยู่ครับ
แม่นบ่คะ
อืมของหวานท่อนเป็นท่อน
แม่น บ่ต้องห่วงครับ
เกรงใจแล้วนะ
<laughs> ทำท่าเว้าเนี่ยบ่เคยสิได้กิน
บำรุงน้ำนมให้น้องมะลิก่อนค่ะ
แม่นบ่ครับไส้
ไข่ปลา
โอ้ยอ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ย
เขา
ส่วนน้ำนี่นี่ครับ
เขาติดมือพ่อไปใบอัน มันเนี่ยกุ้งจังไรกันมันกุ้ง เป็นสลัดแซ่บ
กินแบบพาคอแบบซวงวะแบบอื้อ
<laughs> ซ้ำกินเหล้าขาวบ่ครับ
บ่เคยกินเหล้าขาวไหมคะ
พี่น้อง ห้องนี้ก็ไม่มันธรรมดาเด้อนี่
บ่แซ่บพอใส่ซิม
แม่นบ่
<laughs>
มองมองนี้นะ
แม่น
ก็พอลองมาสักก่อนลูกสาวว่ามองนี้มีแซ่บนะ
มันบ่คาวบ่ครับมื้อนี้ครับ
แต่สิกินเองหม้องใดมันบ่แซ่บ
สงสัย สงสัยข่าวเดียวเบิด
โอ้ย แจ่วบองครับกระปุกละเจ็ดสิบห้าครับ
อืมสุดยอดพี่น้องมาเด้อครับ ดอกกระเจียวใหม่หอมจัง
พ่อดอกกระเจียวอยู่อั่นสวนทรายปงไป
พ่อมีท่านได้ไปเบิ่งอยู่มันโป่งได้บ่ฝนซ้ำนี่ฝนมีแห้ง
เห็นเพจยายหนิงแฟนเพจเลาเก็บแล้วไหม
สวัสดีครับ
แล้วฝนบ้านเขาเจ้ามันแห้งเนาะ
ฝนบ้านเพิ่นมันแห้งกว่าเฮานี่นะ
โอ้ฝนแถวทางคุณก็
ตกบ่ายจำตอนไหนจ้ะ
ตกอยู่เดะครับ
เห็ดเพาะเพิ่นก็มีขายแล้วลูกแต่ว่านี่เราใส่สั่งไว้นำน้องแอมก็เลยพอก็เลยมีซื้อมานี่
สั่งมาแต่ทางใด
อุดว่า
อยู่ตลาดกุดว่าเห็นเห็ดเพาะแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่อันนั้นแฮ่งวางขายแต่โดนแล้วแต่เราไปบ่ฮอดเนาะ
หม้องใดครับ
ตลาดไอ้บายพาสสกลนครอิหยังนะ
อ๋อ อ๋อใช่ครับบ่นี่ครับ
เอาไหม
ตำฉีกให้กินนำผู้ละคำ
บ่ย้านขม
บ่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 มีขมครับ
อีพ่อเลาได้กินแล้วแม่นบ่
มองผมมัน
กินแล้ว
พอไว้พวกดีมันน่ะ
อย่าเอามาใส่เดะกับหน่อไม้ส้มบ่ถูกกัน
อ๋อ นี่
อันนี้ออมปลาเอ็นสู่นายสร้างเพิ่นกินแต่มื้อเย็นนี่แหละครับพี่น้อง
ครับครับ
กะเพรากุ้งค่ะ
รอบที่แล้วแต่มันเอาบีกับมันนี่ให้ได้แต่ก็รู้สึกผิดอยู่ <laughs> ผมก็อยากหยอก
มื้อนั้นใช่เจอสองเที่ยซ้อนกันอยู่ ไอ้จ้ำมาให้กิน เอาเนื้อปิดไว้ อีพ่อ อั่น ต่อกับอีพ่อว่ากินเลยมันหมดขมแล้ว โอ้ ขมทั้งสองรอบ
เป็นยาตัวลูก
จ้า อย่าสดปลาไหลมาใส่ของทรายเด้อ
ไม่ได้น้ำพอนหอมแบบเข้มข้นเหมือนกัน
โอ้แซ่บอีหลีเนาะครับเนาะ จากคนที่บ่เคยกินหน่อไม้ส้มครับผม
ไอ้จำได้ที่บ่กินหน่อไม้ส้มเลยค่ะ
มากินนี่เลย
คันเฮาแกงถือกับแนวมันมันก็แซ่บเลยลูก
บ่ตามเราจะเคยกินหน่อไม้ส้มที่ว่ามันดองยังบ่ทันได้เป็นน่ะแหม
เสื้อไก่บ่เสื้อปลาบ่ โอ้ที่เป็นฟานอันสีใหญ่ๆเพื่อเลยบ่มันจะเป็น
แม่น
มันมีความขิวไหมครับจักจะอธิบายจั่งใด
กินกินนึงอยู่ เพิ่นได้โหเซอร์เสือบ่ซั่นก็กับแปลกอยู่มันมีคือแถวบ้านเฮาเบิดเลย
เราดองธรรมชาติ ยิ่งถ้าอั่นหน่อไม้อั่นไผ่ป่าเนาะพ่อเนาะ มาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม โอ้ แซ่บอ่อน
หรือว่าอาจจะมักของเพิ่นก็มีแน่มักมีคือเดียวเด้เนาะการกิน
จั่งก็ว่า <laughs>
ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก แม่ปางบ่ทันหิวข้าวจ้ะ เลาว่ากินตะเว็นโพด <laughs> เราอาสาเอาน้องมะลิ
เอาน้องมะลิอยู่เมฆปุ๋ยมาเด้อ
ไก่น้อยสองตัวนี่แหม
แกงหน่อไม้ส้มน้ำพ่อเด่นเมืองสารคามมีบ่เนี่ย
โอ้แต่ว่าหายากอยู่เดะครับ
ก็สิกินคือทรายกินอยู่ขอนแก่นล่ะ
ป๊าด ร้อยหนึ่งปลาข่อ แซ่บอีหลีครับ
ซึ่งมันอ้วนพร้อมดุ ซึ่งมันไข่
เนื้อแน่นดี
ไม่หนคือขวน ครับก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เมื่อนี้กินแกงปลาค่อใหญ่เสื้อกับหน่อไม้ส้มครับกับนี่อ้อมปลาเอ็นเลยเนี่ยกับดอกกระเจียวครับอันนี้เป็นอะไรก็กะเพรากุ้งบะลูก
ครับ
ปลาทู
กับแจ่วบองสุดยอดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ